สวัสดีครับ มีรถสวยๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ Gpx ครับ Gpx Dp 125 ครับ Gpx Dp 125 ครับ ภาษีเต็มนะครับ เอกสารชุดโอนครบ ภาษีเต็ม 65 ครับผม รถเครื่องสวยๆเลยครับ น่าใช้มากครับลองฟังเสียงกันนะครับ นี่ครับสวยๆครับ ดังดีเลยครับ เครื่องแน่นครับ เครื่องเกียร์แน่นมากครับผม สนใจนะครับ 0894791684 ครับ พงลำลูกกาครับผม ติดต่อเลยนะครับ รถอยู่ลำลูกกาและรามอินทรานะฮะ โทรมาพูดคุยได้ครับ โทรมาคุยได้นะครับ เอกสารชุดโอนครบนะ ภาษีเต็ม 65 ครับผม สวยครับ เครื่องเกียร์ดีมากครับ ไม่เยิ้มครับ เครื่องไม่ดังเลยนะคันนี้ ถือว่าสวยมากครับ ยางดอกเต็มๆครับ โช้คไม่มีรั่วครับ น่าใช้ครับผม เครื่องไม่ดังเลยนะฮะ ไม่เยิ้มใช้งานได้ดีครับผม ไม่น้อยฮะ ยางเต็มครับ สายจอดสวยมาก สายจอดนะครับ ไฟขึ้นนะอันนี้ ไฟติดหมดนะครับ หน้าหลังไฟติดหมดนะฮะ ไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟเลี้ยวติดหมดนะครับ ย้ำนะฮะ 089 ครับ 4791684 ครับ พงลำลูกกานะครับ รถน่าใช้มากเลยนะคันนี้ เครื่องดีครับ ไม่มีเยิ้ม Gpx Dp 125นี่ฮะ หน้าปัดไฟติดหมดนะครับ
ไฟสูง ไฟต่ำไฟสูง
ไฟสูงไฟต่ำติดหมด ไฟติดหมด เครื่องดีมากครับ <laughs> โทรมาได้เลยนะครับ ยินดีรับทุกสายนะครับ นี่นะไฟเครื่องดีครับ เครื่องดี โอเคครับ ขอบคุณมากครับ